สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Tann Healing Tarot นะคะ กลับมาพบกับตาณอีกเช่นเคยในช่วงดวงประจำเดือนค่ะ และเราก็เดินทางมาถึงปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะคะ เป็นเดือนแรกเลยนะ เดือนมกราเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนะคะ จิตวิญญาณตัวตนของคุณท่านที่เกิดในวันพุธนะคะ เป็นอย่างไรบ้างความคิดของคุณช่วงนี้กำลังคิดอะไรอยู่ โอ้โห มีความเจ็บปวด มีความผิดหวังอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อาจจะเป็นความผิดหวังที่เป้าหมายในปี สองพันยี่สิบสี่ คุณไม่สำเร็จนะคะ หรืออาจจะผิดหวังจากความรักความสัมพันธ์มานะคะ หรืออาจจะผิดหวังจากบางสิ่งบางอย่างที่เราตัวเราเองเนี่ยแหละคาดหวังมากจนเกินไปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะยังไงต่อเนาะ อืมแล้วตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าเราอยากจะปลดล็อกตรงนี้แล้วอะ ความคิดเรามันยังหมกมุ่นอยู่กับเรื่องที่มันเสียใจที่มันยังค้างอยู่ในใจเรานะคะ เออ มัน มันยังคิดวนอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ ในใจของคุณน่ะร้องขอแล้วนะว่าแบบปล่อยเถอะ อย่าไปยึดติด อย่าไปเศร้าโศกเสียใจกับอะไรที่มันผิดหวังที่มันไม่ได้ดั่งใจเรานะคะ อืม อยากจะไปโลดแล่น อยากจะไปเที่ยวไปแบบปลดปล่อยละตัวคุณเนี่ย อืม โห The Emperor นะคะ อ่ะ อย่างที่บอกเลยว่า <laughs> ตัวคุณอะความคิดอะมันยังวนลูปอยู่นะ แต่สภาพจิตใจของคุณอะเป็นไปในทิศทางที่เปิดโลกมากแล้ว อยากจะไปใช้ชีวิตที่มันแบบดีกว่านี้ มีความสุขมากกว่านี้ เป็นตัวของตัวเองมากกว่านี้นะคะ อยากจะไปเที่ยวต่างประเทศ ต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วคุณตัวคุณเองเนี่ยแหละ มี พลัง มีอำนาจ มีอะไรหลายๆอย่างมากๆเลยนะ ที่ตัวคุณเองอ่ะจะสามารถผลักดันตัวคุณเองให้ไปในจุดที่คุณคาดหวังที่คุณต้องการได้นะคะ โอ้ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะ สำหรับใครที่แบบกำลังคาดหวังอยู่ณจุดนั้น อืม แล้วเดี๋ยวมามาเช็คภาพรวมอีกทีว่าแนวโน้มมันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ มาดูภาพรวมกันต่อเลย การงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะคะ โชคลาภมีหรือไม่ท่านที่เกิดในวันพุธนะคะ อา จิตวิญญาณตัวตนของคุณเนาะ เจ้าชะตาเป็นอย่างไร คนวันพุธเป็นอย่างไร ชิลๆ สบายๆ The Fool ฉันอยากจะไปเที่ยว ฉันจะอยากจะไปแบบลั้นลามากๆแล้วนะคะ ฉันไม่อยากแบบ โอ้โห ปี สองพันยี่สิบห้า ฉันไม่อยากจะทำอะไรเลย อะไรแบบนี้นะ <laughs> เป็นไหม เป็นกันไหม คนวันพุธ ฉันแบบ ฉันอยากจะชิลจังเลยอะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคุณจะชิลในเรื่องไหนได้บ้างนะคะ การที่เราชิลเกินไปก็ไม่ดีเนาะ เราจะต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติในทุกย่างก้าวนะคะ โดยเฉพาะปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะ เอ่อ ดวงเมืองเอย เศรษฐกิจโลกเอย อะไรแบบนี้ค่อนข้างที่จะ หนักนะคะ ค่อนข้างที่จะโหดเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง เอ่อ ไม่ว่าเราจะเริ่มต้นอะไรใหม่ก็ตามนะคะ เราจะต้องมีสติเนาะ อย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาทนะคะ การเงินของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ชาร์ตทำอะไรก็ได้อย่างนั้น ถ้าที่ผ่านมาคุณใช้เงินเยอะ อะ สถานการณ์การเงินก็จะ เนาะ เป็นไปตามสภาพที่คุณแบบอาจจะหมุนเงินไม่ทันบ้าง เงินติดขัดบ้างตามสถานการณ์การเงินของคุณนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณ ประหยัดมากๆ เจียมเนื้อเจียมตัวสุดๆ ไม่ใช้สุรุ่ยสุร่ายนะคะ คุณก็จะมีเงินเก็บประคับประคองไปนะคะ อืม ตามสถานการณ์จริงที่คุณได้ทำไว้เลยนะคะ อ่ะ แต่ถ้าเกิดคุณประมาทกับการใช้เงินเนี่ย ก็ เอ่อ มีสิทธิ์ที่จะต้อง เอ่อ ขึ้นลงขึ้นศาลได้นะคะ ที่มัน เอ่อ เป็นเอกสารเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ อันนี้จะต้องให้ระมัดระวังเนาะ เอ่อ อย่างเช่นภาษีนะคะ เอกสารอะไรต่างๆ เตรียมความพร้อมให้ดี เตรียมให้ดี เอ่อ อะไรเงี้ยนะ เออ จะได้แบบว่าไม่ต้องไป อืม โดนเขาเรียกนะ โดนภาษีย้อนหลังหรือว่า โดนอะไรที่มันเกี่ยวกับเอกสารที่มันต้องไปแบบ โอ้โฮ ขึ้นลงขึ้นศาลเลยมันก็ไม่ ไม่โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังเตรียมเอกสารต่างๆให้ดี ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแค่เรื่องเงินนะคะ อาจจะ เอ่อ ตัวคุณเองอาจจะต้องแบบ มีเอกสารอะไรเข้ามา เนาะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ใน level ที่เป็นแบบ Emperor อะ เป็น level แบบเป็นผู้ ผู้บริหารผู้จัดการที่จะต้องเซ็นเอกสารเกี่ยวกับการเงินนะคะ อย่าเซ็นแบบลวกๆ อ่านให้ดี อ่านให้ครบก่อนค่อยเซ็นนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาภายหลังตามมานะคะ เพื่อนของคุณเป็นยังไงบ้าง Seven of Swords โอ้โห อาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไร ระหว่างคุณกับเพื่อนก็ได้นะ อืม ตาณขอไม่ระบุนะ ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ เรื่องที่เซอร์ไพรส์นะคะ ก็ อืม เป็นได้ทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดีนะคะ เรื่องที่ดีก็คือเซอร์ไพรส์ มี มีของมาเซอร์ไพรส์ของขวัญหรืออะไรแบบนี้นะคะ ส่วนเรื่องที่ไม่ดีก็อาจจะ เอ่อ เป็นในเรื่อง อืม ความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ก็ต้องระมัดระวัง ถ้าเกิดว่าใครทำงานร่วมหุ้นกับเพื่อนอย่างเงี้ย ก็จะเกิดความวุ่นวายอะไรแบบนี้เกิดขึ้นเนาะ มันมีการปิดบังซ่อนเร้น มันมีการ เอ่อ แอบทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะเซอร์ไพรส์คุณนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ เอ่อ ระมัดระวังเตรียมใจตัวเองไว้นิดนึง แล้วก็อย่าประมาท ไม่ว่าใครเข้ามาหาคุณในช่วงเดือนนี้นะคะ ญาติพี่น้อง พ่อแม่เพื่อนสังคมบริวารอะไรต่างๆเนี่ย อืม ให้เราระมัดระวังไว้ในทุกย่างก้าวจะดีกว่านะคะ จะได้ไม่มีปัญหาทีหลังเนาะ อ่ะ ไปดูกันต่อ พ่อแม่เพื่อน เอ่อ เป็นยังไงบ้างนะคะ ห้าไม้นะ พ่อแม่ญาติพี่น้องของคุณอาจจะมีเรื่องอะไรที่ตัวคุณเองและทางครอบครัวเนี่ยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ อาจจะมีการ เอ่อ เอ่อ ปากเสียงกันนิดนึงนะ แต่ไม่ถึงขั้นกับรุนแรงนะคะ อาจจะมีการเข้ามาถกเถียงพูดคุยกัน เพื่อที่จะหาแนวร่วมหรือว่าปลายทางของปัญหาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ มันจะมีการพูดคุย คือตัวเราไม่ได้อะไร เราชิล ชิลมาก ชิล แต่ความชิลของคุณเนี่ยมันอาจจะชิลเกินไปไง เออ แต่ความฝ่าย ฝ่ายที่เขาซีเรียสเขาก็จะซีเรียสนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ ค่อยๆคุยกันนะคะ ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นคุณมีสติปัญญานะ ทำ เอ่อ ใช้ศักยภาพของตัวคุณเองเนี่ยโชว์มันออกมานะคะ บางทีคนอื่นเขาอาจจะมองว่าตัวคุณเนี่ยเป็นเด็กกระโปโลคนนึง ไม่รู้ภาษีภาษาอะไร เขาก็เลยมีความเป็นห่วง แต่ซึ่งจริงๆแล้วคุณเป็นถึงขั้น Emperor อะ เออ นะ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ โชว์ให้เขาเห็นก็ได้ ไม่ต้อง ไม่ต้องแบบแอบซ่อนไปหมดซะทุกอย่างอย่างนั้นนะคะ อ่ะ ไปดูกันต่อ บริวารเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับท่านที่มีลูกน้องบริวารนะ อาจจะมีเรื่องเครียดเข้ามานะคะ ไม่รู้แหละว่าลูกน้องคุณจะเครียดที่มีเจ้านายชิลเกินแบบนี้หรือเปล่า หรือตัวคุณน่ะชิลเกิน เออ แบบลูกน้องเครียดอะไรฉันก็ไม่ได้สนใจ ไม่ได้เข้าไปช่วยเหลืออะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะ จะต้องเข้าไปคุมสถานการณ์เนาะ เข้าไปช่วยเขาแก้ไขบางที เอ่อ ลูกน้องของคุณอาจจะแบบเครียดเกินในสิ่งที่เขากังวลไปล่วงหน้า อืม บางทีลูกน้องของคุณก็อาจจะกังวลมากจนเกินไปเนาะ ด้วยความที่แบบว่าคุณอาจจะมีมาดความเป็น Emperor มีมาดความเป็นผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ มีแบบมีอำนาจเยอะอย่างเงี้ย เออ แต่บางทีเราก็ไม่ได้แสดงออกทางนั้นซะทีเดียวอะ อืม มันก็เลยเป็นสภาวะที่บริวารของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเครียดและกดดันนะคะ เออ หรือแบบใครที่มีลูกน้อย มีเด็กในบริวารบุตรหลานที่จะต้องดูแลอะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาแบบฝันร้ายก็ได้นะ อืม อาจจะต้องแบบตื่นขึ้นมากลางดึกอะไรแบบนี้ แล้วคุณจะต้องเข้าไปควบคุมสถานการณ์ เข้าไปดูแล เข้าไปเล่นด้วยอะไรแบบนี้นะคะ challenge ที่คุณจะเจอในเดือนมกราคมเป็นอย่างไร โอ้ Page of Wands มีการวางแผนอะไรใหม่ๆเข้ามาให้กับคุณนะ เออ อาจจะเป็นงานก็ได้นะคะ อย่างที่บอกเลย challenge คือ การวางแผน passion ของคุณกับอะไรใหม่ๆ งานใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่ก็ตาม เพียงแต่ว่า มันเป็น challenge มันเป็นอุปสรรค เพราะฉะนั้นตาลมองว่า แล้วความชิลของคุณอะ คุณจะละเลยในการวางแผนตรงนี้ ซึ่งจริงๆแล้วโปรเจกต์ใหม่ สิ่งใหม่ๆที่คุณจะทำ ที่คุณอยากจะเป็นแบบ the world อยากจะ worldwide อยากจะให้คนรู้จักเยอะๆเนี่ย คุณจะต้องมีการวางแผน อ่า แต่การวางแผนของคุณน่ะ มันอาจจะ ระดับเลเวลต่ำจนเกินไป คุณจะต้องเข้มงวด จะต้องแบบลง detail มากกว่านี้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เป็นแบบ เอ่อ ติดปัญหาในภายหลัง อืม ด้วยความที่แบบ The Fool ก็แบบเด็กน้อยที่เพิ่งเริ่มเดินอย่างเงี้ย คุณ คุณปล่อยตัวเองชิลจนเกินไปนะคะ การวางแผนก็อยู่ในระดับที่ เอ่อ เลเวลต่ำจนเกินไปเนาะ ทั้งๆที่ตัวคุณเองอะอยากจะ worldwide มากๆเลยนะ อยากจะแบบไปแบบทั่วโลก ให้คนได้รู้จัก ให้เป็น Emperor มีชื่อเสียง มีอำนาจ มีบารมีอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ตัวคุณเองอะยัง action ได้ไม่ถึงเลเวลนั้นนะ อืม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปถึงปลายทางที่คุณตั้งไว้อะ คุณจะต้อง active กว่านี้นะคะ ลงทุนลงแรงมากกว่านี้นะคะ อืม อ่ะ ไปกันต่อ ถ้าเกิดว่าคุณสิ่งที่คุณกำลังทำใหม่เนี่ย มีหุ้นส่วนหรือไม่ แล้วเป็นยังไง โอ้โห อันนี้ถ้าเกิดว่าใครทำงานอะไรใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่แล้วมีหุ้นส่วนมี คนที่เข้ามาดีลงานด้วยนะคะ อาจจะไม่ต้องเป็นหุ้นส่วนก็ได้ แต่ว่าเป็นคนที่คุณจะต้องไปดีลงานด้วยอะ มันเหมือนกับว่า อาจจะมีปัญหาติดขัดเนาะ มีความล่าช้า มีอะไรที่มันแบบ มันยังไม่ เอ่อ คลิกสักทีเดียวนะคะ เออ หรือแบบถึงแม้เขาอยากจะช่วยเหลือคุณ แต่เขาอาจจะติดภารกิจยุ่งจนไม่สามารถที่จะมาช่วยเหลือคุณได้ ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ แล้วแต่ว่าสถานการณ์ของแต่ละท่านเนี่ยจะเจออะไรยังไงนะคะ อืม อ่ะ ไปกันต่อสุขภาพเป็นอย่างไร โอ้ The Magician นะ อันนี้ให้ระมัดระวังการ เอ่อ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ การอุปกรณ์สื่อสารเอ่ย อะไรเอ่ยนะ การใช้สายตา การใช้ความคิด นะคะ อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะ แต่ภาพรวมแล้วสุขภาพไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะคะ อาจจะไป เอ่อ จะบอกว่าโดนเกี่ยวกับโดนลมเพลมพัดก็ได้นะคะ แล้วทำให้คุณเนี่ยเกิดการเจ็บป่วยขึ้นเนาะ อืม แต่ก็ไม่ได้แบบหนักมากนะคะ อืม เนาะ เพราะฉะนั้นจะเป็นในภาวะของการดีลงานซะมากกว่า การทำงานของคุณ การบริหารจัดการอะไรต่างๆ อย่างเงี้ย อาจจะทำให้ เอ่อ มันมี งานของคุณเข้ามาที่จะต้องดีลอะหลากหลายช่องทาง แล้วอาจจะทำให้คุณเหนื่อย แล้วก็เหนื่อยที่จะแบบ โอ้โฮ หยิบจับนู่นทำนี่อะไรแบบเนี้ยนะคะ ค่อนข้างที่จะวุ่นวายสักนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็อยากจะให้ระมัดระวังเนาะ อ่ะ การงานของคุณเป็นอย่างไร Page of Pentacles นะคะ นี่เด็กไม้เด็กเหรียญขึ้นมานะ พร้อมกับ The Fool นะคะ เพราะฉะนั้น ทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นไปตามเลเวลของมัน เป็นไปตามแบบขั้นบันไดนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องอะไร แต่ว่าอย่าละเลยที่จะทำ อย่าละเลยที่จะอัปเดตแผนงานแล้วพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเรายัง ทำในลักษณะที่เป็นเด็กอยู่แบบนี้เนี่ย ในเลเวลที่เป็น เอ่อ เลเวล novice เลย หรือว่าเลเวลหนึ่งเลยเนี่ย มันก็จะไม่โอเคเนาะ เราต้องมีการพัฒนาเลเวลสอง เลเวลสาม เลเวล ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะต่อยอดให้ธุรกิจของคุณ งานของคุณ ผลงานของคุณ หรืออะไรไอเดียอะไรต่างๆเนี่ย มันได้แบบมีการพัฒนาต่อยอดไปข้างหน้านะคะ สุดท้ายแล้วเราจะได้เป็นถึงขั้น Emperor นะคะ มหาจักรพรรดินั่นเองนะ ไปดูกันต่อความเสื่อมที่คุณจะเจอในเดือนมกราคมเป็นอะไรนะคะ Nine of Wands งานที่มันเคยเยอะมันอาจจะค่อยๆเบาลงก็ได้นะ อะไรที่มันแบบ เอ่อ งานที่คนอื่นเขาผลักผลักดันมาให้คุณทำอ่ะอาจจะน้อยลง แล้วตัวคุณเองจะต้องกลับมาโฟกัสที่ตัวคุณเองนะคะ ทำในสิ่งที่ คุณต้องรับผิดชอบให้ดีนะคะ ถ้าเกิดคุณรับผิดชอบไม่ดี ตรงนี้มันก็จะส่งผลในอนาคตข้างหน้าได้นะคะอ่ะ บทสรุปของเดือนนี้เป็นอย่างไรเอ่ย โอ้ง <coughs> ขออภัยค่ะ นะ จากเก้า เก้า เก้าไม้ <laughs> แล้วมาเป็นสิบไม้ แล้วเก้าไม้มันคือความเสื่อมอะ จากเก้าไม้เสื่อมไปเป็นสิบไม้เลยนะคะ งานหนักถาโถมเลย ถ้าเกิดว่า เอ่อ เรียกว่ายังไง งานที่ไม่ใช่ของคุณน่ะ แล้วมีคนมามอบให้กับคุณ มายัดให้กับคุณทำ แล้วคุณมีการปฏิเสธไป หรือว่า เอ่อ ไปโฟกัสที่งานของตัวเองอะ มันจะส่งผลดีกับตัวคุณนะ คุณจะได้ใส่ใจแล้วก็ทำตรงนั้นให้เต็มที่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณน่ะ ได้ค่ะ ทำได้ค่ะ เดี๋ยวช่วยค่ะ อะไรแบบเนี้ยนะ คือความมีน้ำใจก็ส่วนหนึ่ง แต่อย่ามีมากจนเกินไป จนทำให้ส่งผลกระทบกับตัวงานของคุณนะคะ อืม เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ไปโฟกัสที่งานของคุณน่ะ เงินที่คุณได้ รายได้ที่คุณได้ มันก็จะเป็นเด็กน้อยอยู่แบบนี้นะคะ เอ่อ แล้วการที่คุณไปช่วยเหลืองานคนอื่นน่ะ เขาก็จะได้ ผลงานชิ้นงานตัวนั้นไปนะคะ เออ แทนที่ตัวคุณน่ะจะมาใส่ใจกับตัวงานของตัวคุณเองที่เป็นงานของตัวคุณเองที่คุณต้องรับผิดชอบเนี่ย แล้วโฟกัสมันทุ่มเทให้กับมันนะคะ เพื่อผลตอบรับในด้านการเงินแล้วก็การงานของคุณที่จะปังมากขึ้น ดีมากขึ้นนั่นเองนะคะ อืม ก็มองได้เลยว่าเดือนมกราคมคุณจะต้องมีงานเยอะแยะมากมายให้คุณทำอย่างแน่นอนนะ เออ เผลอๆอาจจะหอบงานกลับมาทำที่บ้านด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยว่าคุณจะต้องบริหารจัดการให้ดีอะ ถ้าเกิดว่าคุณเผลอไปรับงานคนอื่นเขามาแล้วอะนะคะ มาดูในด้านความรักความสัมพันธ์กันดีกว่านะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ มีครอบครัว มีคนรัก มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ความรักในเดือนมกราคม Ten of Cups โอ้โห แฮปปี้ลันลานะคะ มีไป เอ่อ กินข้าวกินข้าวกันนะคะ พบเจอครอบครัวนะคะ บางท่านก็ เอ่อ อาจจะพากันไปเดินทางรอบโลกก็ได้นะ ไปท่องไปเที่ยวอะไรแบบนี้นะคะ มีการ อืม หรือว่า อ่า ทำงานกันคนละที่ไกลกันสักนิดนึง แล้วก็ได้กลับมาพบเจอกันในช่วงเดือน ช่วง ช่วงปีใหม่อะไรแบบนี้เนาะ ปีใหม่ตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม มันเป็นช่วงเวลาที่แบบคุณได้ เอ่อ กลับมาเจอกันนะ แล้วต่อด้วย Temperance เนาะ บางที เอ่อ แฟนทำอยู่ที่นึง เราทำอยู่ที่นึงอะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลยแบบว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เดินทางมาเจอกัน อืม ภาพรวมก็คือแฮปปี้นะคะ เจอกันแล้วก็แฮปปี้ละลา หรือบางท่านก็เนี่ยเดินทางไกลไปพบครอบครัว พบพ่อแม่อะไรอย่างนี้นะคะ พาแฟนไปแนะนำกับครอบครัวอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะ อืม สำหรับคนโสดนะคะ ในเดือนมกราคมมีเกณฑ์สละโสดหรือเปล่า อุ๊ย Judgment ว่าไป เปิดโอกาสสิ มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนรักนะคะ คู่บุญคู่บารมี จะเป็น <laughs> เอาคู่บุญคู่บารมีเนาะ คู่เวรคู่กรรมไม่เอานะคะ อืม อุ๊ย Eight of Cups Four of Cups เนี่ย คุณไม่ยอม move on จาก เอ่อ เรื่องราวที่มันไม่ดีต่อใจ เออ บางทีการที่เราความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์อะ พอมันเดินมาถึงจุดหนึ่งแล้วอะ มันถึงทางตันละ มันไม่สามารถต่อยอดได้ มันไม่สามารถขยับขยาย อัพเลเวลความสัมพันธ์ได้ เออ จาก จากคนคุยธรรมดาไม่สามารถอัพมาเป็นแฟนได้ จากแฟนไม่สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดไปเป็น ครอบครัวได้ อันเนี้ยพอความสัมพันธ์มันมาถึงทางตันแล้วอะ คุณก็จะต้องเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองด้วยนะ ที่จะเดินออกมาจากจุดที่มันไม่โอเค ไม่ดีต่อใจ จะเป็นความสัมพันธ์ toxic หรือว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ toxic ก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่ามันต่อยอดไม่ได้ มันไม่สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดตรงนี้ไปได้อะ เออ ถ้าเราคบกันต่อไปก็อาจจะทำให้เสียเวลาทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นมาบอกว่าให้ตัวคุณเองเนี่ยเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองบ้าง ที่จะ เอ่อ ไปพบเจอกับความสัมพันธ์ที่มันสามารถต่อยอดไปในอนาคตของคุณได้นะคะ รวมถึงเนาะ คือจริงๆมัน มันมีแหละ คนที่จะเข้ามาหาคุณน่ะ อืม เพียงแต่ว่าคุณจะยอมเปิดใจแล้ว move on หรือเปล่านะคะ คุณอาจจะยังยึดติดอยู่กับอะไรที่มัน เหมือนเดิมของคุณน่ะ อืม นะคะ เพราะฉะนั้น เนาะ ลอง ลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองดูนะคะ มีคนเข้ามาจีบคุณอยู่แล้วแหละ อืม อย่าปิดกั้นตัวเองก็พอนะคะ ลองพูดลองคุยดูอาจจะได้พบไอเดียอะไรใหม่ๆ อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องสานสัมพันธ์กันต่อเป็นแฟนเป็นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าคุณได้เปิดประตูหัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่งที่จะ ได้รับการเยียวยารักษาจากคนที่ ต้องเข้ามาช่วยคุณอะไรแบบเนี้ย อืม บางทีคนบางคนก็เข้ามาเพื่อที่จะให้เราได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างที่มันค้างๆอยู่ในใจนะคะ อาจจะไม่ได้สานสัมพันธ์กันต่อ หรือบางท่านก็ เป็นคู่บุญคู่บารมีได้สานสัมพันธ์กันต่อแบบนี้ก็ได้นะคะ อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนเลยเนาะ อืม มาดูกันต่อนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร นะ Begin now เริ่มต้นได้แล้วนะคะ Take your first step นะ ถ้าโอกาสมันมาแล้ว มันมีคนเข้ามาจีบแล้ว หรือเป็นงานอะไรใหม่ๆ ไอเดียอะไรใหม่ๆ เข้ามาแล้วเนี่ย take the first step เลย เริ่มเลยนะคะ ก้าวที่หนึ่ง ถ้าเราไม่เริ่มก้าว เรายังอยู่ที่ the fool เรายังอยู่ที่ศูนย์เนี่ย ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม มันก็จะไม่มีการเดินไปข้างหน้า มันก็จะอยู่อยู่ที่เดิมนะคะ เพราะฉะนั้น step ที่หนึ่งสำคัญมาก อยู่ที่ใจของเรา ความกล้าของเรานะคะ passion ของเราว่าเราอ่ะจะเปิดรับโอกาสนั้นไหม ก้าวออกไปจากจุดที่มัน มันเป็น safe zone ของเราหรือเปล่า เรากล้าที่จะออกไปหาความสุขความสมบูรณ์ในข้างหน้าหรือเปล่านะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติม โอ้โห King of Cups นะคะ Nothing beats a good movie to unwind after a stressful day. Just wish I could share this cozy setup with someone. เห็นไหมนี่ Just wish I could share this cozy setup with someone special นะคะ ก็เนาะเดินทางไปแบบ คือเนี่ยอาจจะมีใครบางคนรอคุณอยู่ระหว่างทางที่คุณกำลังเดินทางไปในเส้นทางใหม่ของคุณที่คุณเลือกแล้วนะคะ เขาคนนั้นอาจจะกำลังรอคุณอยู่นะ รอมาเป็น partner ของคุณในทางด้านธุรกิจ หรืออาจจะเป็น partner ในด้านชีวิตคู่ของคุณก็ได้นะคะ ใครจะไปรู้นะ ถ้าใครเจอแล้วนะคะ ในปี สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมกลับมาบอกตาลด้วยนะคะ โอ้โห อีกใบหนึ่งนะ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกังวลนะ เออ จากตอนแรกที่แบบ เอ่อ บริวารของคุณเครียด ตอนนี้คุณจะเครียดเองแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันยังไม่เกิดนะ ยังไม่ต้องไป เอ่อ กังวลล่วงหน้านะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถล่วงรู้อนาคตได้เลยว่าเราจะเจออะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปคิดล่วงหน้า ไม่ต้องไปคิดให้เครียดนะคะ อยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อดีตที่มันไม่ดีก็ปล่อยมันผ่านไปนะคะ อะไรที่ไม่ดีใน สองพันยี่สิบสี่ ปล่อยผ่านไปให้หมดนะคะ แล้วก็ ปีใหม่แล้ว สองพันยี่สิบห้า take your first step นะคะ เริ่มก้าวที่หนึ่งได้เลยค่ะ เริ่มก้าวที่หนึ่งด้วยความมั่นอกมั่นใจของคุณนะคะ แล้วเราจะได้เดินก้าวไปอย่างมั่นคงเนาะ อ่ะ มารับคำอวยพรนะคะ อุ๊ย จาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ทุกสายยานบารมีที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ท่านอยากบอกอะไร โอ้โห พระแม่คงคานะคะ ให้คุณน่ะมีความสุขุมเยือกเย็นไม่ต้องแบบเครียดวิตกกังวลอะไรแบบ โอเวอร์จนเกินไปนะ อยู่แบบ อยู่แบบ อยู่บนความสุขุมเยือกเย็นนะคะ บริวารถ้าเกิดมัน ถ้าเกิดมีบริวารทำให้คุณไม่โอเค ทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจ แล้วคุณต้องมาเครียดกับการควบคุมบริวารเนี่ย ให้คุณ เอ่อ สุขุมเนาะ เยือกเย็น แล้วคุณจะ อย่าใช้อารมณ์เหวี่ยงหรือแบบอะไรแบบนั้นน่ะ อืม ควบคุมสถานการณ์ให้ได้นะคะ แล้วคุณจะใช้ความใจเย็นเนี่ยแหละ เพื่อที่จะเข้าควบคุมสถานการณ์นั่นเองนะคะ รวมถึง เอ่อ ใครที่เป็น เอ่อ สายบุญนะคะ ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิอะไรแบบนี้ อย่าลืมกรวดน้ำลงดินด้วยนะคะ บอกให้พระแม่ธรณี พระแม่คงคาท่านได้รับรู้นะคะ ว่าคุณ เอ่อ สวดมนต์กรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับ เอ่อ สิ่งสิ่งรอบข้างอะไรแบบนี้นะคะ โอ้ พระขันธกุมารนะ เปี่ยมด้วยพลังนะคะ อะไรก็ตามที่จะเข้ามาหาคุณนะ แล้วคุณจะ จะ จะสามารถใช้พลังงาน พลังของคุณน่ะ ที่มันเปี่ยมล้นต่อสู้ต่อกรกับอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาแล้วทำให้คุณน่ะ ไปสู่ เอ่อ ความเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่คุณ วาดฝันไว้นะคะ คุณจะทำได้นะ ขออีกใบหนึ่ง อุ๊ย พระแม่ธรณีขึ้นมาหมดเลยอะ พระแม่คงคา พระแม่ธรณีนะคะ การที่เราได้เจอกับ เอ่อ ด่านเคราะห์ต่างๆที่เข้ามานะคะ มันบ่งบอกให้ รู้ว่าตัวคุณเองเนี่ยมีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจมากแค่ไหนนะคะ การที่เราจะผ่านปี สองพันยี่สิบห้า นี้ไปได้เนี่ย จิตใจของเราต้องเข้มแข็ง เราต้องอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะคะ อันนี้ตันบอกทุกวันเลยนะ เพราะว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ ทั้งทางด้าน เอ่อ ทั้ง ทั้งประเทศเราเองแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้เนี่ยคือทำจิตใจของเราให้เข้มแข็งนะคะ มีสติอยู่กับปัจจุบัน ทุกขณะจิตด้วยซ้ำนะคะ จะคิดจะทำอะไรเนี่ยก็ไต่ตองให้ดีนะคะ หมั่นสวดมนต์เจริญภาวนานั่งสมาธิหรือจะเป็น meditation ก็ได้นะคะ แล้วอย่าลืมกรวดน้ำลงดินนะคะ ให้พระแม่ธรณีพระแม่คงคาท่านได้รับรู้นะคะ อืม ตาลก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านที่เกิดในวันพุธนะคะ ก็ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ